ข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra นะครับ รอบนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงกล้องในรอบหลายปีเลยนะ เพราะว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra เนี่ยเขาลือกันว่าจะใส่กล้องที่ปรับรูรับแสงแบบจริงๆได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าถ้าดูจากฮาร์ดแวร์นะครับ ไอ้กล้องสองล้านตัวนี้ใช้มาสอง gen แล้วนะ เอส ยี่สิบห้า ก็ใช้ เอส ยี่สิบสี่ ก็ใช้นะครับ เอส ยี่สิบหก อาจจะมีการปรับปรุงนะครับเขาบอกว่าด้วยข้อจำกัดด้านขนาดและต้นทุนเนี่ยนะครับทำให้ฟีเจอร์ในการใช้กล้องที่ปรับรูรับแสงแบบ physical ได้เนี่ยอย่างที่พวกแบรนด์จีนหลายแบรนด์ทำได้ เช่นพวกเสี่ยวมี่ตัว Number ตัวท็อปๆหรือว่าอย่างหัวเว่ยเองเนี่ยหรือว่าแม้แต่ตัว Honor Magic เจ็ด Pro เองที่มันปรับค่ารูรับแสงได้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยอาจจะแบบว่ากำลังผลิตอาจจะไม่ได้ผลิตในปริมาณที่มากได้หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ยังค่อนข้างใหม่ในวงการอยู่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับกล้องมือถือเนี่ยเวลาที่มันปรับค่า depth อ่ะมันจะใช้โหมด Portrait หรือว่าโหมดละลายฉากหลังอะไรแล้วแต่แล้วก็จำลองจากตัวซอฟต์แวร์เองนะครับก็เลยทีนี้มันก็เลยมีข่าวว่า Samsung เนี่ยอาจจะเข็นคุณสมบัตินี้กลับมาอีกครั้งใน Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra นะครับก็คือจะทำให้มันสามารถปรับรูรับแสงได้ถามว่าที่ผมใช้คำว่าเข็นกลับมาอีกครั้งเพราะว่า Samsung เองเคยใช้งานฟีเจอร์นี้มาแล้วนะครับในมือถืออย่าง Samsung Galaxy เอส เก้า นะครับก็คือตัว เอส เก้า Plus เนี่ยรูรับแสงปรับได้นะครับแล้วพอเป็น เอส สิบ ปุ๊บปรับไม่ได้แล้วนะครับก็หายไปหลายปีเหมือนกันนะ เอส สิบ เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบเอ็ด จนมาถึงเนี่ย เอส ยี่สิบหก Ultra จะมีสิทธิ์ที่จะใช้งานฟีเจอร์นี้ได้อีกครั้งนะครับโดยข้อมูลนี้ปล่อยมาจากทาง Ice Universe ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะคือ Ice Universe เนี่ยเป็นนักปล่อยข่าวหลุดแล้วซึ่งข่าว Samsung เนี่ยแม่นมากๆนะครับค่อนข้างที่จะแบบผมว่าเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอ่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเมื่อปล่อยจากทาง Ice Universe มานะครับเขาบอกว่า เอส ยี่สิบหก Ultra เนี่ยอาจจะใช้กล้องหลังที่สามารถปรับขนาดรูรับแสงจริงได้โดยใช้กลไกของชุดเลนส์นะครับข้อดีคือจะได้กล้องที่ให้ภาพที่มีมิติสมจริงมากกว่าโดยเฉพาะในเรื่องการละลายฉากหลังแล้วก็การควบคุมแสงที่ทำได้อิสระมากกว่าเหมือนกับการใช้งานกล้องใหญ่หรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับอันนี้จากประสบการณ์ใช้งานผมนะมือถือที่มันปรับรูรับแสงได้เวลาเราถ่ายโหมดที่มันเป็นโหมด manual เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกแฉกของไฟได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปเนาะว่าฟีเจอร์ปรับรูรับแสงเนี่ย Samsung เคยใช้แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขามีแค่สองค่าก็คือจาก เอฟ หนึ่งจุดห้า ไป สองจุดสี่ เลยมันไม่ได้เป็น step เหมือนอย่างพวกมือถือแบรนด์จีนที่เขาทำแบบอย่างพวกมือถือแบรนด์จีนมันจะเป็น หนึ่งจุดสี่ ไปถึง เอฟ สอง มันจะค่อยๆไล่ step ไป หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด แต่ว่าของ Samsung อ่ะมันจะ fix มาแค่สองค่าตอน เอส เก้า นะครับเชื่อว่าตอน Galaxy เอส ยี่สิบหก Ultra ผมคิดว่าน่าจะมาเป็น step เหมือนกันนะครับก็คืออาจจะปรับได้ตั้งแต่อาจจะ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ไปจนถึง เอฟ สอง เพื่อให้มันยืดหยุ่นในการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าใน Galaxy เอส ยี่สิบหก เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเปลี่ยนสักหน่อยก็ดีนะเพราะว่าฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ยใช้ตัวเดิมมาหลายปีแล้วนะครับ